สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับวันนี้เราจะมาคุยกันเพื่อที่จะหาคำตอบเกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมของพระเจ้า เมื่อเรารู้ว่า พระเจ้าไม่ได้นิ่งเงียบโดยการส่งพระเยซูเข้ามาในโลกนี้ พระเยซูตรัสว่าจงตามเรามาเถิดเพื่อที่จะได้เห็นได้ยินได้ฟังได้สัมผัสถึงความเป็นพระเจ้าผ่านทางพระเยซูคริสต์ และในขณะที่เราตอบคำถามว่าพระเจ้าอยู่ที่ไหน นั่นหมายความว่าเมื่อเรามองเห็นพระเยซูเราก็เห็นพระเจ้า พระเยซูตรัสด้วยพระองค์เองว่าผู้ที่ได้เห็นเราก็เห็นพระบิดา พระองค์พูดตรงไปตรงมาเมื่อวานนี้เราได้ทำความเข้าใจเรื่องนี้ไปแล้วนะครับ วันนี้ครับ เป็น อะไรที่เราต้องขอการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ครับ ที่จะทำให้เราเข้าใจ แม้ว่า สิ่งที่ผมจะนำเสนอนี้อาจจะไม่ถูกหูอาจจะดูเหมือนไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ หรือไม่สมเหตุสมผล แต่พี่น้องครับ นั่นคือสิ่งที่เราได้เห็นจากพระวจนะของพระเจ้านะครับ ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานก่อนนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอให้เสียงศิษยาภิบาลในเช้าวันนี้ จะเป็นเหตุที่ทำให้พวกข้าพงหลาย มั่นใจว่าพระองค์ทรงยุติธรรมสูงสุด พระองค์ทรงเที่ยงธรรมพระองค์ทรงชอบธรรม ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตา นำพาข้าพงทั้งหลายให้ได้รับรู้ความจริง แม้ว่า หลายๆคนหลายๆท่านอาจจะ ยังไม่ผ่าน ความรู้สึกของการใช้เหตุใช้ผลก็ตาม ขอทรงนำข้าพงทั้งหลายด้วยเถิดให้เห็นความจริง ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้าในเรื่องนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์ทูลขอการทรงนำในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่น้องครับ คำถามว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ อาจจะทำให้เกิดความสงสัยในตัวพระเยซูมากที่สุดครับ ทำไมทำให้เกิดความสงสัยในตัวพระเยซูมากที่สุด เพราะว่า เราดูนะครับชาวยิวเนี่ย พวกเขาเชื่อว่าพระเมสสิยาจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ผิดที่ผิดทางผิดรูปผิดรอยวิปริตวิปลาสในโลกนี้กลับมาอยู่ถูกที่ถูกทางนั่นเอง เพราะชาวยิวนั้นเขาเชื่อว่าพระเมสสิยาขี่ม้าขาวมาจัดการทุกอย่างให้ถูกต้อง ยุติธรรม เนี่ยครับคือคำถามที่เริ่มต้นว่าพระเจ้ายุติธรรมจริงหรือ แน่นอนครับ พระเมสสิยาเมื่อพระองค์มา พระองค์ก็จะทำให้ทุกสิ่ง ที่ ไม่ได้อยู่ถูกที่ถูกทางก็กลับมาอยู่ในร่องในรอยกลับมาอยู่ให้ถูกทาง ผู้เผยพระวจนะก็สัญญา ไว้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าพระคัมภีร์เดิม ประกาศกต่างๆ ก็ประกาศ ถึงพันธสัญญานี้ สิ่งที่เราจะพอรู้นะครับ ว่าเมื่อพระเมสสิยามา คำสัญญาจากพระวจนะของพระเจ้าก็จะเป็นจริง พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะทรงกลืนความตายไปชั่วนิรันดร์ พระองค์จะซับหยาดน้ำตาจากทุกใบหน้า แต่ความเป็นจริงแล้วเมื่อพระเยซูมา แล้วพระองค์บอกว่าพระองค์เป็นพระเมสสิยา พระองค์ไม่เห็นกลืนความตายไปชั่วนิรันดร์ พระองค์ไม่เห็นซับหยาดน้ำตาจากทุกๆใบหน้า ความอยุติธรรมก็ยังปรากฏอยู่ และเราเห็นนะครับว่า สิ่งที่พระเยซูทำในโลกนี้โดยเฉพาะยิ่งการอัศจรรย์นะ พระเยซูไม่ได้รักษาทุกคน พระเยซูทรงรักษาบางคนเท่านั้น มีอีกมากมายหลายคนนะครับที่ ยังไม่ได้รับการรักษา พระเยซูแม้ว่า จะทรงทำให้ลาซารัสฟื้นจากความตาย แต่คนอีกมากมายก่ายกองเลยที่ตายในช่วงที่พระเยซูอยู่ พระองค์ไม่ได้ซับน้ำตาจากทุกๆใบหน้า พี่น้องครับนี่คือความยุติธรรมหรือ เห็นได้ชัดนะครับว่า ไม่เห็นยุติธรรมเลยใช่ไหมครับ ความยุติธรรมนี้ ก็เลยกลายเป็นปัญหาคาใจของของใครๆหลายๆคนครับ ถ้าหากว่าเขาไม่สงสัยเรื่องความอยุติธรรมของพระเจ้านั้น พวกเขาคงจะสนใจชีวิตของพระเยซูแล้วมารับเชื่อนานแล้ว เพราะเนื่องจากเขาเห็นว่าความยุติธรรม มันไม่ได้เกิดขึ้นในโลกนี้ แต่ในทางกลับกันครับความอยุติธรรมเนี่ยเกิดขึ้นในโลกนี้เยอะแยะมากมาย ดูเหมือนว่าพระเจ้าคุมไม่อยู่หรือเปล่า ดูเหมือนว่าพระเยซูเมื่อพระองค์เสด็จมาในโลกนี้ พระองค์ก็ไม่ได้นำความยุติธรรมเข้ามา ก็ยังเห็นความอยุติธรรมอยู่ แสดงว่า คำพยากรณ์ของประกาศกทั้งหลายนะครับ อาจจะไม่ใช่จริงก็ได้ หรือ พระเยซูอาจจะไม่ใช่พระเมสสิยาตัวจริง ศาสนศาสตร์ผู้ยิ่งใหญ่นะครับหลายหลายคนยกตัวอย่างเช่นเซนต์ออกัสติน เซนต์ออกัสตินนะครับเป็นนักศาสนศาสตร์ในสมัยของยุคศตวรรษแรกๆนะครับของประวัติศาสตร์คริสตจักร ท่านเองก็ยังไม่เข้าใจว่าทำไมพระเยซู จึงทรงเลือกนะครับเลือกรักษาคนนั้นไม่รักษาคนนี้ ท่านก็ยังตั้งข้อสังเกต เป็นคำถามว่าถ้าพระเยซูทรงมีฤทธิ์อำนาจจริงทำไมถึงไม่ทรงรักษาทุกๆคนไปเลยล่ะ พูดง่ายๆก็กวาดไปเลยใครที่มี โรคภัยไข้เจ็บขอให้เอามือวางไว้ที่ศีรษะวางที่บริเวณเจ็บ บริเวณที่ปวด แล้วอธิษฐาน ทุกคนจะหายหมด ทำไมพระเยซูไม่เห็นทำอย่างนั้น เซนต์ออกัสติน สนใจเรื่องหนึ่งครับในพระธรรมยอห์นเป็นพิเศษ พี่น้องลองติดตามนะครับ ท่านสนใจ ที่คนเจ็บคนป่วยที่รอบสระน้ำ พี่น้องจำได้ไหมครับ สระน้ำศักดิ์สิทธิ์ในยุคนั้นครับ แล้วพวกเขาก็เชื่อว่า บางครั้งเมื่อทูตสวรรค์มากวนน้ำน้ำในบ่อก็จะกระเพื่อม แล้วคนพิการในเยรูซาเล็มมันไม่ว่าจะเป็นคนตาบอดคนง่อยคนเป็นอัมพาต ที่รวมตัวกันนั้นก็จะกระเสือกกระสนทั้งวิ่งทั้งกระเพกหรือไม่ก็ต้องให้ญาติพี่น้องพาลงไปครับ พาลงไปอยู่ในสระขณะที่น้ำกระเพื่อมอยู่นั่นคือความเชื่อ มีวันหนึ่งพระเยซูก็เสด็จมาที่สระน้ำนั้นนะครับ พระเยซูได้พูดคุยกับชายผู้น่าสงสารคนหนึ่ง ที่เป็นอัมพาตเป็นง่อย นอนอยู่ที่นั่นมาสามสิบแปดปีนะครับ แล้วเขาก็เล่าให้พระเยซูฟังว่าเขาเป็นสภาพเนี้ยมานานขนาดนั้น แต่เขาไม่ได้เคยแลกโอกาส ลงไปในสระน้ำตอนที่น้ำกระเพื่อมเลย เมื่อไรก็ตามที่น้ำกระเพื่อม ก็จะมีคนวิ่งลงไปก่อนเขา แต่ในชั่วพริบตาเดียวขณะที่เขากำลังพูดคุยเรื่องราวของเขากับพระเยซู พระเยซูก็สั่งให้ชายอัมพาตหรือชายง่อยคนนั้น ที่นอนอยู่สามสิบแปดปีเนี่ย พระองค์สั่งว่า ให้ลุกขึ้นเดิน ปรากฏว่าชายผู้นี้ก็หายโรคทันทีครับเขายกที่นอนเดินไปพลางก็สรรเสริญพระเจ้าไปพลาง เขาเดินได้ครับหลังจากที่นอนมาสามสิบแปดปี เขาเป็นคนที่มีความสุขที่สุดแต่ในพระธรรมยอห์นพระกิตติคุณยอห์นนะครับ ได้เขียนประโยคนึงไว้ที่สำคัญมาก ท่านเขียนอย่างนี้ครับว่าพระเยซูได้เสด็จปะปนหายไปในฝูงชนที่นั่น พระเยซูกลับมองข้ามคนพิการมากมาย ที่นอนคอยอยู่แถวนั้นครับ ทำไมรักษาแค่คนเดียว ทำไมมองข้ามคนที่เหลือทั้งหมด เซนต์ออกัสตินนะฮะท่านอดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมพระเยซูทำแบบนั้น คนพิการคนตาบอดคนง่อยเปลี้ยเสียขา คนที่เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนอนอยู่ตรงนั้นเยอะแยะไปหมด แต่แค่คนเดียวที่รับการรักษา ทั้งที่พระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าสมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ พระองค์น่าจะรักษาทุกคนให้หายด้วยคำพูดเพียงคำพูดเดียว ถามว่าทำไมพระเยซูไม่ทำ นี่แหละชอบธรรมหรือเปล่านี่แหละยุติธรรมหรือเปล่า ลูกพี่ลูกน้องของพระเยซูเองก็รู้สึกคาใจเหมือนกันนะครับ ว่าความอยุติธรรม ทำไมไม่เห็นเท่าเทียมกันเลย ยอห์นผู้ให้บัพติศมานั้นก็เป็นคนที่ตื่นเต้นกับพระเยซูเพราะพระองค์เป็นความหวังของมนุษยชาติเป็นความหวังของชาวอิสราเอล ถ้าถามว่าใครคือผู้เชื่อที่จริงจังที่สุดก็คงจะไม่พ้นยอห์นนี่แหละครับ ในช่วงแรกผู้คนถามยอห์นว่า เขาคือพระเมสสิยาหรือเปล่า คนที่ชื่อว่าเยซูคนเนี้ย เป็นพระเมสสิยาหรือเปล่า ยอห์นก็ตอบไปตรงๆครับว่า ภายหลังเราจะมีผู้หนึ่งเสด็จมา ทรงยิ่งใหญ่กว่าเรา ซึ่งเราไม่คู่ควรแม้แต่จะโน้มกายลงแก้สายฉลองพระบาทของพระองค์ แต่เมื่อพระเยซูนาซาเรตนะครับผู้ทรงเป็นพระสัญญาที่ได้มาหา ยอห์นเพื่อรับบัพติศมายอห์นก็ตกตะลึงครับ ถามว่าทำไมตกตะลึงครับขณะที่พระเยซูขึ้นจากน้ำ พระคัมภีร์บันทึกว่า พระวิญญาณของพระเจ้าดุจนกพิราบก็ลงมาจากฟ้า และสถิตอยู่ บนพระองค์ และมีพระสุรเสียงจากฟ้าสวรรค์ดังกึกก้อง ล้างข้อสงสัยทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับพระเยซู เนี่ยครับคือสิ่งที่เป็นการ confirm ยืนยันครับว่า พระเยซูพระองค์ทรงเป็น ผู้ที่พระเจ้าส่งมาอย่างแท้จริงพระเยซูพระองค์ทรงเป็นพระเมสสิยา แต่ไม่ได้เป็นพระเมสสิยา ที่ ถูกพวกเขารอคอยคาดหวัง สองปีต่อมานะครับ ยอห์นผู้ให้บัพติศมาก็เกิดสงสัยขึ้นมาอีกเหมือนกันเพราะว่าเขารู้สึกผิดหวังกับพระเจ้าครับ ถามว่าทำไมเขารู้สึกผิดหวังกับพระเจ้า แม้ว่าเขาจะเป็นคนที่รับใช้พระเจ้าอย่างสัตย์ซื่อนะครับ เขากลับต้องจบชีวิตในคุกของเฮโรด ในขณะที่รอความตายอยู่ในคุกนั้น เขาแอบส่งข้อความมาถามพระเยซูครับ ว่าท่าน ท่านท่านคือผู้ที่จะมานั้นหรือเปล่า หรือจะต้องคอยผู้อื่น นี่นะครับคือคำถามคาใจ แต่คำถามนี้คำถามเดียว พี่น้องก็รู้สึกว่ามันคาใจอยู่ใช่ไหมครับ รู้สึกว่าเขาเริ่มผิดหวังใช่ไหมครับรู้สึกว่าเขาเริ่มสงสัยพระเจ้า สองจิตสองใจ แม้ว่ายอห์นเองนั้นรู้จักพระเยซูค่อนข้างจะดีนะครับ เป็นผู้ที่ทำให้พิธีบัพติศมากับพระเยซู แต่ในที่สุดเมื่อเขากำลังจะตาย เขาเริ่มไม่แน่ใจครับ เริ่มไม่แน่ใจเริ่มสงสัยเริ่มตั้งคำถาม เริ่มรู้สึก ปั่นป่วนสองจิตสองใจแล้ว เราจะเห็นความหวังความคาดหวัง ที่ ยอห์นนั้นอาจจะไม่สมหวังก็ได้ เราเห็นความหวังแบบไม่แน่นอนอย่างนี้วนเวียนอยู่รอบตัวพระเยซู พระเยซูเป็นใครกันแน่ พระเยซูเป็นแค่ประกาศก หรือพระเยซูทรงเป็นพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอด หรือพระเยซูเป็นพระเมสสิยาที่ต้องขี่ม้าขาวแล้วก็มาโจมตีศัตรูให้ราบคาบไป เนี่ยครับเป็นคำถามของคนที่เชื่อพระเยซู อย่างจริงจังที่สุด ก็คือยอห์นนี่แหละครับ ยอห์นเป็นผู้ที่กรุยทางให้พระเยซูถูกต้องไหมครับพี่น้อง พี่น้องคงจำได้นะครับแต่ในสุดยอห์นก็มาสงสัย ยอห์นผิดหวังพระเยซู พี่น้องเคยผิดหวังพระเจ้าไหมครับ พี่น้องครับ เราไม่ต้องอายนะครับ เราไม่ต้องจิตตกนะครับ เพราะว่ายอห์นผู้ให้บัพติศมาพระเยซูเอง ก็ยังผิดหวังกับพระเยซูเหมือนกัน แต่เมื่อพระเยซูตรัสตอบยอห์น ยอห์นนั้นก็กลับมาสู่ลู่วิ่งที่ถูกต้อง ลู่วิ่งแห่งความเชื่อที่เขาเดินมาตลอด วิ่งมาตลอด เมื่อกลับคืนสู่ลู่วิ่งแห่งความเชื่อ พี่น้องครับ ยอห์น จบชีวิตลง ด้วยความ เชื่อศรัทธา และด้วยความหวังใจ ตามคำพยากรณ์พระสัญญาของพระเจ้าครับ พี่น้องจะเห็นนะครับว่า ในชีวิตของเราก็หลายหลายคนเหมือนกันครับ คือ อาจจะจบชีวิตลง แล้วยังไม่ได้สิ่งที่เขาอยากจะเห็น ยังไม่ได้รับสิ่งที่เขาคาดหวังไว้ แต่พระสัญญาของพระเจ้าก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับ เราเหมือนกับชีวิตหนึ่งที่เกิดมาตั้งอยู่แล้วก็จากไป เมื่อเราจากไปนั้น อาจจะไม่ใช่หรือยังไม่ใช่วาระ ที่เราจะเห็นความยุติธรรมของพระเจ้า เนี่ยครับคือสิ่งที่ เราเองนั้นเมื่อ เปรียบเทียบกับแผนการของพระเจ้า เราอยู่ในเสี้ยวหนึ่ง ส่วนหนึ่ง นิดเดียวครับในแผนการของพระเจ้า เพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับ และเราจะต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ถ่องแท้ ว่าเราอยู่ในแผนการของพระเจ้า แผนการใหญ่ของพระเจ้า และแม้ว่าเราเองอาจจะต้องจากไป แม้ว่าเรายังไม่เห็นความยุติธรรมของพระเจ้าปรากฏ แต่ขอให้เรามั่นใจ และเราคาดหวังได้ครับว่า พระสัญญาของพระองค์ พระลักษณะของพระองค์ที่ยุติธรรม นั้นเป็นจริงแน่นอนครับ พรุ่งนี้เราจะมาดูกันครับว่า มีเหตุผลอะไรอีกครับ ที่ทำให้เรามั่นใจว่าพระเจ้าของเรานั้นยุติธรรมแน่นอน ขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่พระวจนะของพระองค์ทำให้พวกข้าพงหลาย ได้เรียนรู้ว่า เวลาของพระองค์ อาจจะยังมาไม่ถึงในชีวิตของเราแต่ละคน คำพยากรณ์พระสัญญาของพระเจ้าอาจจะยังไม่ถึง ในชีวิตของเราแต่ละคน แต่เราอยู่ในระหว่างทางในลู่วิ่ง ที่พระเจ้าได้ตั้งไว้ แต่เมื่อเราส่งไม้ต่อไปให้คนอื่น ลูกหลานของเราก็จะวิ่งเข้าสู่เส้นชัยได้ เหมือนกับที่เราวิ่ง ในส่วนของเราเรียบร้อยแล้ว ขอบคุณพระเจ้า สำหรับความรักมั่นคงของพระองค์ ที่ไม่เคยยั้งหยุด พระสัญญาของพระองค์ที่ไม่เคยล้มเลิก และความสัตย์สุจริตของพระองค์ ที่ดำรงอยู่เป็นนิจ และ ครอบคลุมด้วยความรักมั่นคงของพระองค์ ที่เป็นร่มใหญ่ ร่มแห่งพระคุณความรัก ร่มแห่งความเมตตาความกรุณา ร่มแห่งการยกโทษให้อภัย ร่มแห่งการสำแดงพระคุณมากมาย ขอให้สิ่งนี้จะไปทำให้ข้าพงหลายนั้นเกิดการเล้าโลมใจ แม้ว่าอาจจะอยู่ในความทุกข์ยากลำบาก อาจจะอยู่ในวิกฤตต่างๆอาจจะอยู่ในความสับสนวุ่นวาย อาจจะอยู่ในความขาดแคลน อาจจะอยู่ในสิ่งต่างๆที่ไม่เป็นผลดี ในเวลานี้ ขอพระหัตถ์ของพระองค์เล้าโลมข้าพงทั้งหลาย ขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่อยู่ภายใน ข้าพงทั้งหลายนั้นจะประทานสันติสุขท่ามกลางความทุกข์ยากลำบากนี้ ขอขอบพระคุณพระองค์ อธิษฐานสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ขอพระเจ้าอำนวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ